คลื่นที่จะสามารถดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ หรือความโชคดีให้คุณได้นะครับ หรือเป็นคลื่นที่มีความถี่สูงๆนั้นนะครับ จะมีคลื่นอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่ในตัวเรานะครับ ก็ได้แก่คลื่นแห่งความรักนั่นเอง คือรักในตัวเอง รักในสิ่งแวดล้อม รักในครอบครัวนะครับ รักในการงานนะครับ รักในสิ่งที่เราทำนะครับ ข้อที่สองนะครับก็คือการที่เรามีความกตัญญูรู้คุณนะครับกตัญญูรู้คุณกับตัวเอง รู้คุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับในทุกๆวันนะครับคลื่นที่สามนะครับก็คลื่นแห่งความสุขนะครับคลื่นแห่งความสุขนั้นนะครับเป็นคลื่นที่สามารถดึงดูดความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวยได้นะครับ และสี่นะครับคือคลื่นแห่งความสนุกสนานในชีวิตนั่นเองนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณมีความสนุกสนานในชีวิตนะครับ คุณก็จะสามารถดึงดูดความโชคดีนะครับ ความมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพดีนะครับ แล้วก็มีกัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมโค้ชไดครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ